อุปกรณ์การแสดงนะครับไม่ใช่ของจริง เรามีการสลับขวดครับ
ปวดนั้นมันไม่เย็น
ให้ฉันตาย ก่อนได้ ไหม ก่อนคุณเปลี่ยนใจ ไปรัก คนอื่น
สูญเสียเมีย
ชีวิตฉัน ก็ คงไม่ ยาว ไม่ยังยืน เมื่อรักเคยซื้อ กลับมาชอบช้ำ ให้ฉันตาย ก่อนเถิดนะ อย่าให้ต้องมา โดน กระหน่ำ
ปิดห้องร้องไห้เสวยแต่น้ำใจ
ดู หรือใจ ก่อนเคยสัญญา ไม่น่าลืมคำฉันกินน้ำตา ร้องไห้ ไม่นึกว่าใจ คุณจะเป็นสอง ฉันต้องหมดมอง เพราะรักคุณ หมดใจ ไม่นึกว่ารักจะถูกทำลาย ไม่นึกว่าใจ ของคุณไม่เคยเพียงพอ ให้ฉันตาย ก่อนเอาบุญ ก่อนที่ใจคุณ จะมีรัก ต่อ ดูหรือใจ ก่อนเคยแข็งแรง คงแข็งไม่ พอ เฝ้ารอเห็นคุณ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ของปลอมนะครับ
เปลี่ยนจากเสียงหัวเราะเป็นคนละร้อยได้ไหม
เฝ้ารอเห็นคุณ เปลี่ยนใจ
คือว่าอยู่ใน
ว่าแต่ว่า มึงเป็นใคร
อ้าวกูยังไม่รู้
ฮะ
ฮะ
มึงเป็นใคร
ยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าเป็นใคร
ดีเลย มึงมาก็ดีแล้ว
ไม่
วันนี้มึงกินเหล้าเป็นเพื่อนกูหน่อย
โอ้เนี่ยไม่เอา
กูเสียใจ กูจะหาเพื่อนกินเหล้า
มึงเสียใจมึงงวดที่แล้วก็เล่นเรื่องนี้กูเสียตังค์ที่หายโดนเป่ากลางทาง
ไม่ได้
และให้กูกินคนเดียว
ไปมึงไปหยิบแก้วมากินเหล้ากับกูอยู่นี่
ไม่มีแก้วเขาไม่ได้เอามา
มีกูเตรียมไว้แล้วทำไมจะไม่มี
กูเอามานี่แล้ว เอาน้อยเดียวนะ
และอุปกรณ์การแสดงก็ต้องซื้อเองด้วย
ซื้อเองนะเด็กรางวัลก็ไม่ค่อยได้จะหมดไอ้ตรงเนี้ยกู
เล่นแต่ขวดเดียวกินไปแล้วสอง
ได้
มึงต้องกินกับกู
ก็กินนะสิ
ถ้ามึงไม่กินมึงตาย
อ้าวทำไมกินน่ะ
มึงตาย
ถ้ากินน่ะ
รอด
อ้าวรอดกินเอาหน่อยเดียวนะพอ
อุปกรณ์การแสดงนะครับเป็นเหล้าปลอม
ไอ้นั่นก็หลับหูหลับตาภาคของปลอม
ไม่รู้ที่รู้ๆความซึมเข้าครอบงำกูแล้วล่ะ
มึงกระป๋องเดียวก็เมาไป7 วันแล้วไม่ติด โอ้โห แล้วจะมาคุณเอ๋ยกินเข้าไปได้ยังไงร้อนคอวุบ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 โอ้ย กินเข้าไปได้ยังไง
ทำไม
โอ้โหมันมีดีกรีเผาอย่างนี้มันเผาแล้วกินไม่ได้เลยขอหน่อยดิ
ได้จัดให้
พอ ไม่เคยกินซะด้วยฉัน มือสั่น
ไม่รู้นะกลับคนเดียวนะ